เอาละจ้าพี่น้อง สี่ดอกงามๆ จ้า มีดอกนี่งามจ้า
ตามมาหน่อยจ้า ตามมา
มีแต่ดอกงามๆ จ้าพี่น้อง เอากับบ่าวจอยก่อนจ้า จ้า
อีกสองดอกอยู่ใกล้ๆ กัน อุ้ย ดอกงามมากน้องตาย
มื้อนี้ดอกงามเลยจ้าพี่น้อง
กำลังพอดีแกงพอดีคำเลยครับ
จ้า สามดอกงามๆ จ้าพี่น้อง ดอกหนึ่งจ้า เลยจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทางไกลทางไกลทุกผู้ทุกคนเนาะครับเนาะ วันนี้ก็มาพ้อกับช่องเลาะป่า channel ในเสาร์วันที่เท่าไหร่น้องตาย
14 ธันวาจ้า
14 ธันวาคม พ.ศ. 2566 เนาะครับเนาะ วันนี้ให้สิพาพี่พาน้องไปทางไหนครับ
มื้อนี้มาบ้านหนองแปกคือเก่าจ้าพี่น้อง แม่น มาตามหาเห็ดแดงกอกับเห็ดเผิ้งขาวหน่อยเนาะ
แม่นครับ มาเบิ่งเห็ดแดงกอก่อนครับ แล้วก็ไปรอเบิ่งเห็ดเผิ้งขาว เห็ดทุกชนิดแหละครับ แต่ว่าก็มาเข้ามาเบิ่งผมเห็ดกอก่อนเนาะน้องตายเนาะ
แม่นจ้า
ครับ ผมมาลุ้นมาชมกับบอยจอยครับ ว่าสิได้น้อยได้หลายส่ำใด ว่าสิได้เห็ดหยังแน่เนาะครับเนาะ ครับ มาเบิ่งกันเลยครับ ดอกแรกแห่งหมานของเฮาครับ เห็ดกอเนาะครับเนาะ
จ้า
งามๆ ครับ
ดอกแรกของเฮาก็เป็นเห็ดกอจ้าพี่น้อง
แต่ว่าเพิ่นจะแตกแน่เนาะ เพราะว่าเพิ่นเริ่มจะแห้งแน่เนาะ แตกแน่ แต่ว่าดอกแข็งงามครับผม อู้ ดอกที่สองของน้องตายเนาะ
แม่นจ้า
งามๆ ครับผม ครับ นี่ครับ อ๋อ น้องตาย เห็ดเผิ้งขาว โอ้ ขาเพิ่นก็ไปแล้วเนาะ หอยกิน หอยกินเพิ่นครับ ดอกเพิ่นก็จะบ่สมบูรณ์ปานใดเนาะ น้องตายเนาะ
แต่ก็งามอยู่ค่ะ
อ๋อ ก็เสียดายอยู่ ดอกนี้งามครับ ดอกนี้เริ่มแตกแล้วน้องตาย แต่ว่าก็งามอยู่ แข็งดีนะ
แม่นจ้า นี่งามอยู่จ้า
อีกดอกนึงครับผม
เริ่มสิบานแล้วเนาะอ้ายเนาะ แม่นครับ มื้อที่สี่แล้วเพิ่นออกจ้ะ
มื้อที่สี่แล้วเพิ่นออกโดนแล้วครับ อ๋อ นี่ครับ อีกหน่อยเนาะครับเนาะ โอ้ เห็ดกอก็เริ่มหายากเด้อพี่น้อง เห็ดเผิ้งขาวก็เริ่มหายากแล้วครับ หลังแตกเบิดเนาะน้องตาย
แม่นจ้ะ ดอกงามอยู่เนาะ
ดอกงามอยู่ แต่ก็เริ่มหายากแล้วเนาะน้องตายเนาะ
แม่นจ้ะ
เอาครับ ตัวโปกไปเมื่อวานนี้ย่างอยู่เนาะน้องตายเนาะ
แม่นจ้ะ
เอ้า หมวกหลุดเลย
อาจ้า ข้างกองไฟเพิ่นจ้า อีกดอกหนึ่งบ่อ้าย ดอกหนึ่งจ้า ยังมีอยู่เนาะอ้าย ไปลุ้นกันจ้า
แม่นครับ อีกดอกหนึ่งครับ เอา มีแววอยู่ครับพี่น้อง ไปลุ้นไปชมกันครับผม
เอาอ้าย
กลางขอนน้องต่าย
แม่นหมอ
แต่อุ้ย แต่ว่าดอกงามเด้อน้องต่าย
แม่นจ้า
เอามาลุ้นไปชมกันกับบ่าวจอยเบิ่งครับ
เอาละจ้าพี่น้อง สี่ดอกงามๆ จ้า อู้ ดอกนี้งามจ้า
ตามมาน้องต่าย ตามมา
มีแต่ดอกงามๆ จ้าพี่น้อง เอากับบ่าวจอยก่อนจ้า จ้า
โอ้ย งามๆ ครับ เหยียบน้องต่าย เกือบเหยียบ
ไม่มา มีแต่ดอกงามๆ เนาะอ้ายเนาะ
แม่น ดอกกำลังพอดีเลยครับ พอดีแกงเลยครับ
อีกดอกหนึ่งจ้า โอ้ย ลม
มันมีลม
ตื่นเต้น
โอ้ย เพิ่งตองน้องต่าย ปาด ขาลายน้องต่าย
เอา พ้อนำเพิ่นอยู่เนาะอ้ายเนาะ
แม่น ดอกงามๆ เลยครับ
สองดอกจ้ะพี่น้อง
ครับ ต่อจากดอกนั้นเนาะน้องต่ายเนาะ
แม่นจ้ะ
อีกสามสี่ดอกอยู่เนาะ
แม่น พี่อ้ายมาเอานะพี่
โอ้ นี่ก็ได้ครับ ขาลาย มุมนี้มีแต่ดอกงามๆ เนาะน้องต่าย
แม่นจ้ะ
หมกขนาดครับ ตุปูติปีครับ
เจอละอ้ายดอกนี้ พี่เนาะ พี่จ้าพี่น้อง
พี่น้องครับ ดอกงามๆ ครับ หน้าแล้งพื้นดินก็จะแห้งไวแน่นอนน้องต่ายเนาะ เพิ่นก็จะแตก แต่ว่าดอกเพิ่นงามอยู่ครับพี่น้อง
หลังเริ่มแตกแล้วเนาะ
แม่นครับ
จ้ะ
จะอยู่ใส่ก่อนเนาะ
แม่นจ้ะ ใส่ขอนเลยจ้ะพี่น้อง เอาอ้ายดอกนี่
พออีกแล้วครับ งามๆ ครับผม
สามดอกหน่อยเนาะ
แม่นครับ
เอาพี่น้อง ตาพยายามเฮ็ดมือนิ่งนะจ้ะ <laughs> ย่านพี่น้องลายตาหน่อยเนาะ ได้ละอ้าย จุ๊บ จ้าพี่น้อง ดอกหนึ่งจ้า เอานี่
ดอกเมื่อวานน้องได้เนาะ
แม่น เมื่อวานก็มาแต่บ่เห็นเนาะ
เอาบ่เบิด เพิ่นก็เลยสิเผาครับ สองดอกข้างล่างน้องตายเนาะ
แม่นจ้า เมื่อวานบ่เห็นจ้าพี่น้อง
โอ้ย
คันเมื่อวานก็
เอ้า ตัวนี้ท้องมันยังขาวอยู่ครับ
บ่ทันได้เฒ่าแฮงหน่อยเนาะ
แม่น นี่ดอกน้อยเพิ่นเด้อ
อันนี้ดอกน้อยเพิ่นยังยังอยู่จ้า
เอาปกไว้ ปกไว้ครับ อีกดอกหนึ่งอยู่ใกล้ๆ กันครับผม อู้ ดอกนี้งามด้วยครับเด้อ เอาพี่น้อง
แม่นอยู่บ่
แม่นอยู่ครับ
มันคือบ่คือแท้เนาะ
ขาจ่อยแต่ว่าหัวใหญ่ครับผม
ดอกหนึ่งจ้า งามๆ เลยจ้าพี่น้อง
ครับพี่น้อง
ดอกนี้ใหญ่เลยเนาะ อ้ายเนาะ
งามครับดอกนี้ครับ
อุ้ย มื้อนี้มีแต่ดอกใหญ่ๆ จ้า
ครับผม มื้อที่สี่แล้วไหมเนาะ
แม่นจ้า
สี่ดอกเนาะ ตายเนาะ
แม่นจ้า
อยู่ฮ่มเดียวกันครับผม
ดอกงามเลยเนาะมื้อนี้เนาะ
มื้อนี้มีดอกงามเนาะตาย
ใส่อ้ายอีกดอก อุ้ย ดอกใหญ่ๆ จ้าพี่น้อง เอา น้องตายไปบ่ได้ ดอกใหญ่เนาะ
อีกสองดอกอยู่ใกล้ๆ กัน อุ้ย ดอกงามนะน้องตาย
มื้อนี้ดอกงามเลยจ้าพี่น้อง
กำลังพอดีแกงพอดีคำเลยครับ โอ้ย อีกดอกหนึ่งใกล้ๆ กันครับผม
เมื่อวานเฮาก็มาหน่อยเนาะ
แม่น
ยังได้บานจ้ะพี่น้องบ่เห็น
นี่จะเป็นดอกจูมมันเนาะ
แม่นจ้ะ
โอ้ย งามนะ
อันนี้ดอกนึงค่ะ
นั่นๆ น้องตาย นี่ครับ
เอ้า
เออ นี่อีกดอกนึง
ใส่เนาะพี่น้อง นี่คือจ้า โอ้ย เก็บม่วนขนาดจ้ามื้อนี้
บ่ทันมีแขกคนมาเลยเนาะ
แม่นจ้า
เก็บสองคนครับ
โอ้ย ข้างกันเลยหน่อยเนาะ
สองดอกงามๆ
สองดอกจ้า จ้า สามดอกงามๆ จ้าพี่น้อง อีกดอกหนึ่งจ้า อีกดอกหนึ่งจ้า เก็บกันเลยจ้า
อู้ย งามเนาะ น้องตายเนาะ นี่เนาะ
แม่นจ้า
โอ้ เสียดายบ่จอยบ่มีเวลาสิได้ไปเฮ็ดงาน
เวลาบ่หลายหน่อย แม่น อันนี้ก็มาแต่เช้ามืดคือเก่าจ้า
แม่นครับ เพราะว่าเฮาสิได้ไปเฮ็ด
อยากมาหาแท้ๆ เนาะค่ะ สองดอกงามๆ จ้า อีกดอกหนึ่งจ้า พี่น้อง เอาเคลียร์รถสองดอกพุ่นจ้า เคลียร์ใบตองออกเนาะ
อีกดอกหนึ่งครับผม โอ้ สุด อีกหนึ่งดอกสวยๆ ครับ
มันเป็นจีหน่อย มันบ่ข้างๆ กัน
ใช่
ขาวๆ
แม่น โอ้ สมแล้ว
เก็บเลยจ้า
ปาด สองดอกนี่คืองามจังไป
ตอนแรกแนมมาเห็นดอกเดียวจ้า
อีกดอกหนึ่งงามๆ เนาะ ได้เนาะ
ผมเก็บเมื่อวานหน่อยเนาะ
แม่น ยังหลงเหลืออยู่ ดอกนี้งามเนาะ
มีอีกดอกบ่
อีกดอกหนึ่ง
จ้ะ
อ๋อ ขาลายตัวนี้ ปาด ดอกนี้ครับ งามๆ เลยครับผม
อีกดอกหนึ่งจ้า น้องต่ายเขี่ยล้ม แต่เสียดายเนาะจ้า
โอ้ย ยังครับ ก็ได้อยู่ครึ่งหนึ่งครับ ตัวนี้เอาไว้เป็นเชื้อครับผม ตัวนี้ครับ อยู่นี่สองดอก อยู่พี้อีกเทื่อน้องได้นะ
โอ้ย อันดอกน้อยก็มีเนาะ ปกไว้จ้ะ
ปกไว้ ปกไว้ครับ
โอ้ ดอกนี้บ่เห็น
มีอีกดอกหนึ่งครับ
เดี๋ยวจ้ะ มีบ่อ้าย
โอ้ย ดอกหนึ่งอยู่พุ่นน้องได้
เอาอีกดอกหนึ่งอยู่พี้จ้า
นั่นดอก อีกดอกหนึ่ง
เอาดอกน้อยเพิ่นบ่ ดอกน้อยแน่อยู่เนาะ แต่ก็เอาได้จ้ะ
ก็ได้อยู่ครับ พอดีคำ อีกดอกหนึ่ง
อาจ้ะ อีกสองดอกทั้งพุ่นเนาะ เอาอีกสองดอกจ้ะทั้งพี้
เกือบย่างเตะเนาะน้องต่าย
<laughs> แม่นจ้ะ เพิ่นอยู่ เอ้า ใต้ใบตอง
หมวกหลุดเลยครับ น้ำอ้อยครับผม
แกงแซ่บอยู่เด้เนาะอ้ายเนาะ
แกงแซ่บๆ เลยครับ เห็ดเผิ้งน้ำอ้อยนี่ครับ
อีกดอกหนึ่งจ้ะ
บ่แม่นเด้อน้องต่ายเด้อ นี่อีกดอกหนึ่ง
อีกดอกหนึ่งบ่
แม่น อยู่ทางในพี้อีกดอก
บ่แม่นสี่บ่
อีกดอกหนึ่งครับผม
สองดอกบ่
สองดอกคือกันครับ
โอ้ย แพ็คคู่
คู่ด้วยครับผม
สวย แต่ดอกงาม
ๆ อีกสองดอกลงไป
แพ็คคู่อีกแล้วเนาะอ้ายเนาะ
พอหลายดอกอยู่ครับผมนี่ครับ
อีกดอกคิงแน่หน่อยเนาะ
เนี่ย
โอ้ย ก็ค่อยกันเลยพี่น้อง เอาใหม่ๆ เอาเนี่ย
โอ้ สองดอกงามๆ เอาได้ พออีกแล้วครับ สองดอกครับ
อีกดอกนึงอยู่พี่บ่ อีกดอกนึงไงจ้ะ
โอ้ย อวบเนาะดอกนี้เนาะ อีกดอกนึงครับ โอ้ ใบไม้ปกเพิ่นแนมเกือบบ่เห็นครับ
แนมมาเห็นแต่ขาหน่อยเนาะ
แม่น อยู่หม่องเก่าเนาะ น้องต่ายเนาะ บ่ได้ไปไส ดอกงามๆ ครับ อยู่เงาไม้เนาะ
จ้ะ
โอ้ย
หัวหลุด เอ้ย ค่อยๆ เด้อ
ว้าว ดอกนี้งามเลยครับ ดอกนี้งามๆ ครับ
อาจ้ะ
ดอกงามๆ ครับ หมวกมันคือใบตองเนาะ สีคล้ายๆ ใบตองเลย
จ้ะ
งาม
เอาไปหมด
ดอกนี้บานเลยครับ บ่เห็นมีหัวเลยครับผม นี่อีกดอกหนึ่งแล้วเนาะ ดอกนี้งามๆ ครับ
เอาไว้
ขานี่คืออวบเด็ดข้างใต้ ตาย ตาย โอ้ย อลังการ
นี่ พี่น้อง นี่ต้องหัวดำๆ
ป๊าด
ปะติโท
สวยงามเลยครับ ป๊าด สวยงามเลยพี่น้อง เอ้ย
เอ้า
กระเด็นเลยครับ
ตื่นเต้น ป๊าด ดอกนี่
อลังการความงามเนาะ ดอกใหญ่ดอกงามดีครับผม
จ้า หนึ่งดอก สองดอก สามดอก สี่ดอก ห้าดอก
จ้ะ ห้าดอกห้องนี้ โอ้ ดอกนี้งามครับ
กลับมาซ้ำทางเก่าหน่อยเนาะ
แม่นครับ ดอกนี้คือดอกงามๆ ครับ
โอ้ย มือน้องต่ายอยากสั่นเลยเด้อจ้ะ อีกสองดอกงามๆ จ้ะ เก็บเลยจ้า
โอ้ ดอกงามเลยเนาะ ป๊าด ดอกนี้งามนะครับ ของใต้เพิ่นยังเห็นอยู่เนาะ อยู่ใน
มันอยู่ใน มันเลยดอกใหญ่
แม่นครับ
หาดอกน้อยเนาะ
หาดอกงามเลยครับ
โอ้ย พี่น้อง มีแต่หอมงาม มีแต่ดอกงามๆ หอมใดก็ได้ จ้า ดอกนี้จ้า
ดอกนี้งามไป
ได้ โอ้ ตัวนี้ก็แพ็คคู่
คู่สวยๆ ครับ โอ้ ขาด
อีกดอกหนึ่งจ้ะ อ้ายมดกัดมือ จ้า เฮาก็ไปเบิ่งผลงานมื้อนี้กันจ้า น้องต่ายกับบ่าวจอยจ้า
ครับ เข้ามาเลยครับ
โอ้
ย สุดยอดครับ
สุดยอดเห็ดผึ้งขาวดงจ้า
ครับ แต่ก็จะมีเห็ดขาวดินนำเนาะครับเนาะ
แม่นจ้า มีแต่ดอกงามๆ เนาะอ้ายเนาะ มื้อนี้เนาะ
แม่นครับ
ก็ยังมีให้เฮาเก็บอยู่เนาะจ้าเนาะ
ครับ ซ้ำหมายเดิมมื้อที่ 4 เนาะ
แม่น เพิ่นออกแล้ว เพิ่นออกมื้อที่ 4 แต่ว่าเฮาก็หาก็มาสองมื้อ
แม่นครับผม ครับ บ่าวจอยก็ขอขอบคุณ ขอบคุณเอฟซีทางไกลทางไกล พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาเบิดสู่ผู้สู่คนครับ ที่เข้ามาให้การติดตามรับชมบ่าวจอยกับน้องต่ายครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ ทุกการติดตามครับผม บ่าวจอยขอฝากอีกทีเด้อครับ เลาะป่า channel แฟนเพจ ฝากเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวจอยนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ คันมักก็อย่าลืมกดไลค์ คันถูกใจก็อย่าลืมกดแชร์ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ของบ่าวจอยเด้อครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ EP นี้บ่าวจอยกับน้องต่ายก็ขอตัวลาไปก่อนเด้อครับ คลิปหน้าคลิปในพ้อกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ งามๆ จ้า
หมานเหมือนเดิมครับพี่น้อง
มื้อนี้ดอกใหญ่กว่ามื้อวานจ้า
แม่นครับ